ชีวิตเราก็เหมือนกันนะคะ หลายคนคิดว่าชีวิต เป็นเรื่องโหดร้ายเนาะ อันนี้ต้องบอกเลยเนาะว่าชีวิตเราจริงๆนะคะ มันโหดร้ายอย่างนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางครั้งความโหดร้ายมันมักจะมาเร็วกว่าที่เราคาดคิดใช่ไหมคะ หลายคนคิดว่าอย่างปัญหาชีวิต ปัญหาครอบครัว ปัญหาหน้าที่การงานเราอ่ะ มันไม่ควรจะเป็นเราที่เป็นคนประสบพบเจอ เช่นบางคนตกงาน บางคน ครอบครัว พ่อแม่แยกทางกัน หรือปัญหาด้านภาระหนี้สิน ปัญหาทำให้เราท้อจริงๆหรอ เพราะว่าถ้าถามครูนะคะ ครูก็อยากให้แง่คิดมุมหนึ่งไปว่าจริงๆอ่ะปัญหามันไม่ได้มาทำให้เราท้อหรอกค่ะ คนที่ท้อก็คือ ตัวเราเอง ความคิดของเราเอง ความรู้สึกของเราเองที่ทำให้เราท้อต่างหาก ปัญหามันไม่ได้มีชีวิตค่ะ มันแค่เป็นเรื่องราวหนึ่งที่ผ่านเข้ามาเฉยๆ เพราะว่า พอเวลาเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตเรา เราไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาใช่ไหมคะ แต่พอเรื่องราวร้ายๆมันเข้ามา เรากลับบอกว่านั่นน่ะคือปัญหาในชีวิต เพราะว่าบอกเลยว่าแม้เรื่องสุขเข้ามา สุขมันก็จะกลายเป็นทุกข์ในวันหนึ่งใช่ไหมคะ เอาเรื่องไหนง่ายๆง่ายๆใช่ไหม เรื่องเงินกันแล้วกันเนาะ เรื่องเงินก็คือความสุขของการมีเงิน ถ้าสมมุติวันนี้คุณเงินเดือนออกใช่ไหม เนี่ยพอคุณเงินเดือนออกเอาให้คุณมีเงินเดือนสัก 50,000 เนาะ วันนี้คุณมีความสุขใช่ไหม ตอนที่คุณรู้ว่าติ้งเสียงโทรศัพท์คุณมันเด้งขึ้นนะว่าตอนนี้คุณมีเงินในบัญชีเข้าแล้วนะคะ 50,000 บาท คุณมียอดเงินสามารถกดไปถอนได้ 50,000 อารมณ์ตอนนี้คือนี่คือเรื่องดีที่มันเด้งเข้ามาในชีวิต อันนี้คือเป็นเรื่องราวดีๆใช่ไหมคะ แต่คุณไม่คิดว่ามันเป็นปัญหา คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆที่เข้ามาในชีวิตเนาะ มีเงินเด้งขึ้นมา ตอนนี้มีความสุขมากๆ สักพักหนึ่งก็มี message อีก message หนึ่งเด้งขึ้นมา ตึ้ง บอกว่าวันนี้ครบกำหนดที่คุณต้องจ่ายค่าบัตรเครดิตของคุณเป็นวงเงินจำนวน 20,000 บาท เห็นไหมคะ กับพอมันเด้งขึ้นมาก็คือมันเป็นเรื่องราวเหมือนกันเนาะ ก็คือเรื่องราวที่มันเป็น message มาจาก โทรศัพท์ของคุณเด้ง2ครั้งใน1วัน อันนึงเด้งมาแล้วเป็นเรื่องราวดี อันที่2เด้งขึ้นมาเป็นเรื่องราวที่มันต้องรับผิดชอบ เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณไปสร้างไว้เนาะ อันนี้บัตรเครดิตนะคะ เห็นไหมคะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เข้ามา แต่ตอนนี้สิ่งที่เปลี่ยนก็คือ message มันเด้งขึ้นมาเหมือนกัน เรื่องราวมันเหมือนกัน แต่ว่าความรู้สึกคุณเปลี่ยนละ อันนึงมันเด้งมาแล้วทำให้คุณรู้สึกดีใจใช่ไหมคะ แต่อันนึงมันเด้งขึ้นมา แต่อารมณ์ความรู้สึกคุณเปลี่ยนไปว่าอันนั้นน่ะทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี เพราะฉะนั้นมันทำให้เห็นว่าปัญหาจริงๆมันไม่ได้ทำให้เราท้อ สิ่งที่ทำให้เราท้อจริงๆก็คืออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเราต่างหากแต่ถ้าคุณแปลปัญหานั้นว่ามันไม่เป็นปัญหาก็บอก ก็ คิดว่าหนี้บัตรเครดิตไม่ได้เป็นหนี้นะคะคิดว่าอ๋อฉันซื้อความสุขล่วงหน้าไปแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องใช้คืนความสุขนั้นกลับไปนี่ถ้าคุณมองแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่า เรื่องราวที่เข้ามาน่ะมันจะไม่เป็นปัญหาแล้วมันจะไม่เป็นเรื่องที่มันทำให้คุณอารมณ์เสียด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างน้อย ความรู้สึกนั้นมันก็เป็นความรู้สึกจริงว่า 20,000 ที่คุณจะต้องจ่ายนั่นคือคุณซื้อความสุขของคุณล่วงหน้าไปแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อซื้อล่วงหน้าไปแล้วเราก็ต้องตามจ่ายมันนะคะ ก็ถูกต้องแล้วมันก็จะทำให้ฟีลของเราแบบ อย่างน้อยฉันก็ได้ความสุขจากตรงนั้นไปแล้วใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เรามองโลกอีกมุมนึงกลับกันไปเลยในเรื่องของการที่จะต้อง จ่ายหนี้บัตรเครดิตแต่บางคนก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาของชีวิตเพราะว่าเงิน 50,000 อ่ะอยู่ดีๆหายไป 20,000 เฉยเลยฉันเหลือตั้ง 30,000 แต่เราไม่ได้ไปโฟกัสว่าไอ้ 20,000 นั้นน่ะก่อนหน้านี้เราไม่มีนะแต่เราอ่ะ เอาเงินอนาคตตอนนี้มาใช้ในตอนนั้นไปแล้ว <laughs> แต่พอที่เราต้องจ่ายเรากลับมองให้มันเป็น negative ซะงั้นเนาะซึ่งจริงๆอ่ะ เงินตรงนั้นอ่ะเราได้ความสุขตรงนั้นไปแล้วถ้าเรามองมุมนี้นะคะเราจะรู้สึกว่ามันก็คุ้มค่ากับที่เราจะต้องจ่ายไปเพราะว่าตรงนั้นอ่ะเราได้ความสุขของเราไปแล้วเพราะถ้าไม่มีเงินตรงนั้นมา support ตอนนั้นเราอาจจะเป็นทุกข์มากด้วยก็ได้ใช่ไหม นั่นแหละค่ะเราก็จะเห็นว่า ความทุกข์มันก็เป็นแค่เรื่องราวหนึ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราเฉยๆถ้าเรามีสติมีปัญญาในการมองปัญหานั้นหรือมองเรื่องราวตรงนั้นน่ะแล้วเราก็แปลสภาพของมันให้มันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น talent เนาะ talent หรือเปล่าเหมือนเป็นภารกิจหนึ่งทำให้เราต้องไปแก้มันหรือไปปลดล็อกมันแค่นั้นก็พอค่ะแล้วก็บางเรื่องราวผ่านเข้ามาแล้วมันทำให้เรามีความสุขแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วมันทำให้เรามีความสุข บางเรื่องราวมันเข้ามาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องทำอะไรกับมันสักอย่างหนึ่งก่อน มันถึงจะทำความสุขให้เราได้ มองแค่นี้ค่ะแล้วเรื่องนั้นมันจะไม่เป็นปัญหาและที่สำคัญมันจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราท้อกับการต้องดำเนินชีวิตในแต่ละวันต่อไปเพราะเรื่องราวที่มันเข้ามา มันแลกมาด้วยความสุขของเราทุกอันเพียงแต่ว่าบางอันไม่ต้องทำอะไรเราก็สามารถสุขได้เลยแต่บางอันเราต้องไปลงมือทำอะไรกับมันสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ในการลงมือทำนั้นเราก็ต้อง มองไปถึง ต้นตอของสิ่งที่เราจะต้องไปแก้ถ้าเราเห็นต้นตอของมันแล้วแล้วเราไปแก้ที่ต้นตอเราจะแก้มันแค่ครั้งเดียวแล้วก็แก้มันแค่เปราะเดียวค่ะ แล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่โนน แต่ถ้าเราไปแก้ที่ปลายสายนะคะแก้ที่ปลายเหตุ มันก็จะแก้อยู่ที่ปลายเหตุอยู่ตลอดละค่ะแล้วเราก็จะ หงุดหงิด หาความสุขกับสิ่งนั้นไม่เจอเนาะมันมีคำหนึ่งที่ครูเต่าบอกไว้ก็คือเราจงมีความสุขอยู่ท่ามกลางปัญหานั่นมันถึงจะเป็นสุขที่แท้จริงนะคะเพราะว่า เรื่องราวที่เรามองว่ามันเป็นปัญหาเมื่อเราแปลสภาพสิ่งที่เรามองว่ามันก็เป็นแค่เรื่องหนึ่งที่มาให้เราต้องไปลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเราทำแล้วเราอาจจะมีความสุขกับมันก็ได้หรือทำแล้วเราอาจจะไม่มีความสุขกับมันก็ได้เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะคะอย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำอะไรกับมันสักอย่างหนึ่งแล้วถ้าเราทำแล้วมันไม่สร้างความสุขกับเรา เราก็ปล่อยมันไปค่ะอย่างน้อยเราก็ได้ทำแล้วแต่ถ้าเราทำแล้วเกิด ไปทำอะไรกับมันสักอย่างหรือเป็นการแก้ไขปัญหาแล้วมันสร้างความสุขกับเรา ในหลังจากเราทำ ในการแก้แล้วเนี่ย เราก็ happy หรือว่าใช้คำว่าเสพ moment นั่นแหละค่ะเสพ moment แห่งการได้ทำอะไรสักอย่างแล้วมันสร้างความสุขกับเรานั่นแหละค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยมันไปค่ะ ก็คือเราอย่าได้ยึดติด กับสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องราวนั้นจะเป็นเรื่องราวดีๆหรือเรื่องราวที่มันไม่ดีเรื่องราวที่มันทำให้เรารู้สึกว่า มันทำให้เราไม่สบายใจนะคะให้เราคิดอย่างนี้นะคะว่าเรื่องราวที่เข้ามามันทำให้เราไม่สบายใจอย่าใช้คำว่าเป็นทุกข์นะคะเพราะว่าคำว่าเป็นทุกข์มันจะให้อารมณ์โมเมนต์ของคุณเหมือนคนที่แบบ ใช้คำว่าอะไรล่ะเหมือนคุณแบกอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเหมือนคุณแบกอะไรสักอย่างหนึ่งหนักๆไว้บนโลกใบนี้อ่ะคำว่ามีทุกข์นะคะ ท่านว่าให้แปลสภาพคำนี้เป็นอย่างอื่นเลย มันจะทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตมันเบา มันโล่งมัน ไม่หนักเหมือนคำนี้ที่ครูชอบพูดอยู่บ่อยๆว่าจริงๆโลกนี้มีไว้ให้เราเหยียบนะคะ ไม่ได้มีไว้ให้เราแบก หลายคนแบกโลกแบกเรื่องราวต่างๆแบกปัญหาอะไรก็ไม่รู้จุกจิกทั้งปัญหาของตัวเราเองด้วยทั้งปัญหาของคนอื่นด้วยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตนี้ทำไมมันแย่จังเลยชีวิตนี้ทำไมมันถึงโหดร้ายจังเลยชีวิตนี้ทำไมมองไปทางไหนมันมีแต่สิ่งที่ ไม่สร้างสรรค์จังเลยแบบนี้นะคะนั่นคือคุณกลายเป็นคนแบกโลกไปแล้ว ซึ่งพระอาจารย์ท่านสอนมาว่าจริงๆโลกนี้ไม่ได้มีไว้ให้เราแบกค่ะ ไว้มีให้เราอยู่แล้วก็ให้เราเหยียบ ทุกอย่างที่มันอยู่บนโลกไว้ภายใต้ตัวเราเพราะว่าทุกอย่างมันมาแล้วมันก็ผ่านไปนั่นแหละค่ะท่านถึงบอกว่าให้เอาตัวเราอยู่เหนือโลกอยู่เหนือทุกสิ่งอยู่เหนือปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตแล้วเราจะดำเนินชีวิตนี้ไปได้อย่างเป็นปกตินะคะ ถ้าเราเริ่มลงมือปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะแค่วันละนิดแค่วันละนิดคุณก็คือคนที่ได้ความสุขจากคุณสร้างด้วยตัวคุณเองนั่นแหละค่ะเราไม่สามารถไปเปลี่ยนคนอื่นได้อันนี้จริงแท้แน่นอนแต่เราสามารถเปลี่ยนตัวเราเองได้อันนี้ก็จริงแท้แน่นอนค่ะ หลายคนมักจะถามว่าถ้าเราเป็นคนที่ มีความเป็นตัวตนเองสูงเป็นคนมีอีโก้สูงใช่ไหมคะเราจะสามารถเปลี่ยนตัวเองได้หรือ อันนี้ครูบอกได้เลยค่ะเราเปลี่ยนตัวเองได้แน่นอนค่ะเพราะว่าทุกอย่างที่หล่อหลอมให้เป็นเราในตอนนี้ มันไม่ได้อยู่ดีๆเราถึงเป็นคนมีบุคลิกลักษณะนิสัยอย่างนี้นะคะแต่ว่ามันจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น ครอบครัว สภาพการเลี้ยงดู สภาพชุมชนที่เราอยู่ สภาพแวดล้อมของกลุ่มเพื่อนที่เราคบ สภาพสถานที่ทำงานสภาพของเพื่อนร่วมงานที่เราอยู่ว่าแต่ละคนที่เราอยู่รอบๆตัวเรานะคะ เรารับคลื่นพลังงานแบบไหนเรารับโมเมนต์ความรู้สึกนึกคิดแบบไหนของคนที่อยู่รอบตัวเราของสังคมเรานั่นแหละค่ะแล้วสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นก็คือมาหล่อหลอมเป็นตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งแวดล้อมคุณเปลี่ยนไป เนาะถ้าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเปลี่ยนไปความคิดของคนรอบข้างเราเปลี่ยนไปหรือคนรอบข้างเราเป็นกลุ่มคนกลุ่มใหม่ที่เปลี่ยนไปเลยมันก็สามารถบอกได้อย่างหนึ่งว่าสามารถเปลี่ยนอัตลักษณ์ของคุณเปลี่ยน สภาพแวดล้อมของคุณเปลี่ยนคลื่นอารมณ์ที่คุณเคยรับมาเปลี่ยนไปได้เมื่อทุกอย่างเปลี่ยนได้ตัวเราก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าเป็นแบบนี้เปลี่ยนไม่ได้หรอกเปลี่ยนไม่ได้หรอก เปลี่ยนได้ค่ะ <laughs> อันนี้ครูการันตีเลยเปลี่ยนได้แน่นอนนะคะ เพราะทุกอย่างก็เหมือนเสื้อผ้าถ้าเอาง่ายๆถ้าคุณไปอยู่ในแหล่งที่ อยู่ในชุมชนเมือง คุณอยู่ใกล้ๆแหล่งช้อปปิ้ง ใช่ไหม แหล่งช้อปปิ้งนะสมมติคุณเกิดมาอยู่ในแหล่งช้อปปิ้งเลยเสื้อผ้าหน้าผมคุณจัดเต็มใช่ไหมคะจัดเต็มเพราะสภาพแวดล้อมคุณเป็นอย่างนั้นไม่จัดเต็มไม่ได้เพราะว่าร้านเสื้อผ้าก็เยอะร้านเสริมสวยก็แยะใช่ไหมคุณก็ไปเสพสิ่งเหล่านี้นี่คือสังคมรอบตัวคุณเป็นแบบนั้นคุณก็จะใช้ชีวิตแบบนั้นซึ่งคุณคิดว่าฉันคงจะไปอยู่แบบเสื้อผ้าธรรมดาปอนๆไม่ได้ใช่ไหมแต่ทีนี้เกิดวันหนึ่งมีเหตุให้คุณต้อง ย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดของคุณไปอยู่ในชนบท ไม่ได้มีแสงสีไม่ได้มีห้างสรรพสินค้าเสื้อผ้าสมมติเอาง่ายๆสมมติคุณต้องไปอยู่บนเขาบนดอยใช่ไหมแล้วแบบต้องไปแต่งเสื้อผ้าแบบเสื้อผ้าที่เขาทอมือเป็นผ้าฝ้ายต้องทอเองแล้วก็เป็นสีสันที่แบบชุมชนนั้นอยู่แล้วคุณไม่สามารถลงมาในที่ที่คุณเคยอยู่ได้แต่คุณต้องอาศัยอยู่ที่นั่น สักสมมติว่าสัก5ปีอย่างเงี้ยสัก5ปีคุณคิดว่าเสื้อผ้าน่ะแล้วก็นิสัยคุณจะเปลี่ยนไปไหม นั่นแหละค่ะครูเปรียบให้เห็นว่าเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนิสัยเราก็เป็นแบบนั้นค่ะถ้าเราอยู่ในที่หนึ่งคุณอาจจะนิสัยแบบนี้แต่ถ้าเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมอีกที่หนึ่งนิสัยเราเปลี่ยนแน่นอนลักษณะกายภาพคุณเปลี่ยนแน่นอนแล้วก็พอกายภาพภายนอกเราเปลี่ยนนะคะภายในคุณจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ เหมือนภาษาเนาะอันนี้ครูชอบที่ว่าพอเราไปอยู่ในที่ที่เขาใช้ภาษาหนึ่งอย่างเช่นคุณอยู่เมืองไทยคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแล้วคุณคิดว่า ในชีวิตเนี้ยเรียนมายังไงยังไงคุณก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แน่นอนแต่พอวันหนึ่งคุณมีโอกาสได้ไปอยู่อังกฤษ ได้ไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษจับพลัดจับผลูโชคดียังไงไม่รู้ได้ไปอยู่แล้วคุณต้องไปอยู่ที่นั่น3ปีใช่ไหมคะ3ปีจะทำยังไงพูดก็ไม่ได้สื่อสารก็ไม่ได้แต่ทีนี้คุณไปอยู่สภาพแวดล้อมคุณฟังทุกวันน่ะคุณได้ยินคนพูดไอ้คำนี้เขาพูดทุกวันตื่นเช้ามาเขาทักทายกันเขาใช้คำนี้คำนี้คุณได้ยินทุกวันทุกวันทุกวันทีเนี้ย จากคุณพูดไม่ได้หูคุณได้ยิน คุณเริ่มพูดได้อ่ะเขาพูดอย่างนี้อ่ะเขาทักทายแบบนี้พอจะไป แอปเปิลอ๋อไอ้ลูกเนี้ยแดงๆเขียวๆเนี่ยเขาเรียกว่าแอปเปิลคุณก็เริ่มพูดได้ใช่ไหมคะวันละเล็กวันน้อยๆเช่นเดียวกันค่ะจนวันหนึ่งคุณฟังรู้เรื่อง คุณพูดกับเขาได้ในตอนแรกเราไม่เคยมีเห็นไหมคะวันหนึ่งจากที่เราคิดว่าเราพูดไม่ได้แน่นอนเพราะเราอยู่ที่เมืองไทยแต่พอวันหนึ่งไปอยู่ประเทศอังกฤษคุณพูดได้ปลอเลย3ปีเนี่ยนะคะเหมือนกันว่านิสัยเราถ้าเราเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้หมดค่ะปัญหาที่เราเจอในชีวิตเหมือนกันนะคะเราอย่าคิดว่าเราไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่เป็น เรื่องราว ท้าทายต่างๆทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายเข้ามาหาเราอย่าคิดว่าตัวเราแก้ไม่ได้ค่ะเพียงแค่เราปรับแค่ความคิดค่ะมันเปลี่ยนได้หมดเลยเปลี่ยนแค่มุมมองที่ครูบอกแล้วค่ะมองให้มันเป็นแค่เรื่องราวหนึ่งเรื่องราวที่มันเข้ามาเรื่องราวนั้นเราอาจจะแก้ได้เดี๋ยวนี้ก็ ดีไปมันก็เป็น เรื่องเล็กๆที่ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าเรื่องราวที่มันเข้ามามัน มีคนอื่นเกี่ยวข้องด้วยมันเป็นเรื่องราวใหญ่ด้วยที่เราไม่สามารถแก้ตอนนี้ได้คุณอาจจะทิ้งระยะเวลาของเรื่องราวนั้นในการแก้ปัญหานั้นไว้ก่อนรอให้คุณมีแรงกำลังมากกว่านี้ก่อนคุณค่อยกลับมาแก้ไขปัญหานั้นก็ได้ เอาตัวเราให้รอดก่อนเอาตัวเราให้เข้มแข็งก่อนเนาะ แล้วเราค่อยย้อนเวลาไม่ใช่ย้อนเวลาแล้วเราค่อย เมื่อเราเติบโตหรือแข็งแรงมากพอมีกำลังมากพอเราค่อยกลับเอาปัญหานั้นมาแก้ไขก็ได้หรือบางทีบางปัญหานะคะมันเพียงแค่ ไม่ต้องการการแก้ไขก็ได้ อันนี้น่าสนใจใช่ไหมคะ ปัญหาบางปัญหาบางทีมันอาจจะไม่ได้ต้องการวิธีการแก้ไขมันเพียงแค่ต้องการระยะเวลาแค่นั้นในการแก้ไขมันก็มี ยกตัวอย่างอย่างเช่น เรื่องอกหัก บางทีคุณไม่จำเป็นต้องไปหาวิธีแก้ไขว่าทำยังไงถึงจะ หายจากอาการเป็นคนอกหักอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะว่าปัญหานี้บางครั้งมันเพียงแค่ต้องการเวลาในการแก้ไขโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะตอนนี้คุณอกหักอยู่คุณก็แค่อาจจะเสพโมเมนต์ของคนอกหักให้เต็มที่คนอกหักทำอะไรบ้างล่ะ ฟังเพลงเศร้า เคล้าน้ำตา ดื่มแอลกอฮอล์บ้างปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนบ้างใช่ไหมคุณก็แค่ไปเสพโมเมนต์นั้นให้เต็มที่ว่าตอนนี้ฉันอกหักแล้วไม่ต้องไปคิดว่าจะไปทำยังไงถึงจะออกจากโมเมนต์อกหักไม่ต้องเลยค่ะแค่เสพโมเมนต์อกหักของคุณให้เต็มที่คุณจะ เศร้าได้แค่ไหนอ่ะ คุณจะใช้เวลาสักกี่เดือนอ่ะคุณจะใช้เวลาสักกี่ปีเอาเต็มที่ของคุณสุดๆเลยเพียงแค่ให้เวลามันผ่านไปผ่านไปผ่านไปจนวันหนึ่งคุณจะรู้เองว่าอ๋อ โอยอารมณ์คนอกหักเพียงแค่ต้องการระยะเวลาในการรักษาแค่นั้นเองค่ะพอเวลาผ่านไปอารมณ์นั้นน่ะคุณจะผ่านมันไปได้โดยอัตโนมัติเพราะปาร์ตี้บ่อยๆเศร้าบ่อยๆแล้วคุณจะรู้เองว่ามันไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเลยปาร์ตี้กินเหล้า เศร้าเคล้าน้ำตาก็ไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเลยเนาะ มันกลับทำให้สุขภาพเราแย่ลงนะมันจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะคุณจะเห็นทางออกของปัญหานั้นด้วยตัวของคุณเองด้วยซ้ำเพียงแค่ใช้ระยะเวลาในการแก้ไขเนี่ยแหละค่ะก็คือบางอย่างของเรื่องราวที่มันเข้ามาในชีวิตเรา ใช้คำว่ามันมีโมเมนต์น่ารักน่ารักตรงที่บอกว่าบางอย่างในการแก้ไขมันหรือบางอย่างที่จะให้มันผ่านพ้นออกไปจากชีวิตเราได้บางทีมันก็มีบริบทต่างๆ ต่างกันเลยนะคะให้เราเอามาประยุกต์ใช้ในการปลดล็อกแต่ละเรื่องราวที่มันเข้ามาได้แบบบางครั้งมันก็ไม่เหมือนกันเลยนะแต่ว่าบางทีเราอาจจะเอาบริบทนั้นน่ะมาแก้เรื่องราวต่างๆที่มันไม่เหมือนกันเลยอ่ะมันก็เลยทำให้เราแก้ ปัญหาหรือเรื่องราวต่างๆนั้นน่ะได้ยากขึ้น อันนี้ครูอยากฝากทริคนี้ไว้เลยนะคะว่า บางครั้งเรื่องราวหรือปัญหาที่มันเข้ามาเราต้องมีสติหรือมีปัญญาในการหาองค์ประกอบอื่นๆหรือหาวิธีการอื่นๆมาใช้ในการแก้ไขมันเราไม่อาจจะใช้วิธีเดิมๆแก้ปัญหาที่มันเข้ามาในแต่ละช่วงเวลาได้เพราะว่า ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเสน่ห์ของปัญหานะคะ อันนี้ก็ครูก็จะพูดเวอร์ไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะบางครั้งปัญหาที่มันเข้ามาของเรามันเป็นเสน่ห์ของมัน มันมีความคลาสสิกในช่วงระยะเวลาของมันเข้ามานะคะ คุณเคยสงสัยไหมว่าบางครั้งทำไมเวลาปัญหามันทำไมต้องเข้ามาช่วงจังหวะพอดีพอดีทำไมมันต้องมาช่วงนี้ด้วยนึกออกไหม มันเหมือน <laughs> ร่างกายหรือชีวิตเรามี AI แล้วเนาะมันก็จะดึงดูดปัญหาแบบนี้เข้ามาในช่วงจังหวะชีวิตนี้เช่นคุณมีปัญหาเรื่องเงิน ใช่ไหมมันก็จะดูดปัญหาเรื่องเงินหรือเพื่อนที่มีปัญหาเรื่องเงินเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงจังหวะที่คุณมีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยค่ะ อันนี้มันเป็นเสน่ห์เป็นโมเมนต์ที่นี้มันอยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะว่าเราจะใช้ AI หรือใช้ความคิดในสมองเราแก้ไขเรื่องเงิน เงินทั้งหลายทั้งมวลที่มันเข้ามาเนี่ย ไปดูว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนแล้วเราไปแก้แล้วแต่ละเปาะแต่ละเปาะอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะมีเสน่ห์ของมันเข้ามาให้เราไปมองให้มันเป็นว่า มันเข้ามาแล้วมันเป็นเหมือนสายใยเนาะเดี๋ยวเราจะดึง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 ร้อยออกมาแล้วไปหาหัวกระจุกของปัญหานะคะแล้วเราไปตีโป๊ะไอตัวหัวที่เดียวก็พอค่ะ แล้วปัญหาทุกอย่างมันก็จะแตกกระจายแค่เรามองปัญหาชีวิตเราแบบนี้นะคะชีวิตแล้วก็ปัญหากับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาหาเราทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นแล้วมันจะทำให้เราใช้คำว่าบริหารจัดการชีวิตของเราได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะอยากจะฝากเรื่องให้เราเปลี่ยนความคิดเรื่องความทุกข์หรือปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ให้ไปมองว่าให้มันเป็นแค่เรื่องราวหนึ่งเรื่องราวที่มันเข้ามาแค่นั้นก็พอค่ะแค่นั้นแล้วเราจะรู้สึกว่า สิ่งนั้นมันจะไม่เป็นปัญหาสิ่งนั้นมันจะไม่เป็นเรื่องที่มันทำให้เราต้องแบกโลก มันจะทำให้เห็นว่า โลกมันเข้ามาอยู่ในฝ่ามือเราเพียงแค่เราเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดเราแค่นั้นนะคะ